ถ้าเกิดว่าพูดถึงการปรับสูตรเนี่ยเริ่มมาจากการที่แบบเราชอบก่อนว่ารสชาติเนี้ยเราชอบทานแล้วเรารู้สึกว่ามันอร่อยสำหรับเรา เราก็เลยคิดว่าน่าจะอร่อยสำหรับแบบลูกค้าของเราด้วย แล้วก็รับฟังความเห็นของลูกค้าด้วยค่ะ หลักๆของเรานะคะจะเป็นเมนูอะโวคาโดทั้งหมดเลยค่ะ ภายในร้านเป็นอะโวคาโดแปรรูปนะคะ แล้วก็มีทั้งอะโวคาโดปอกผลสดด้วยอะโวคาโดแปรรูปนะคะ จะมีอะโวคาโดปั่น ไอศครีมอะโวคาโดที่เป็น the best ของร้านเลย แล้วก็มีนมอะโวคาโดค่ะ
สวัสดีครับ เดินเอียงออนทัวร์คลิปนี้เราพาไปชมร้านไขมันดีอโวคาโดกันครับ ที่ร้านนี้น่าสนใจมากครับเพื่อนๆ ที่นี่ก็จะมีเป็นไอศครีมอะโวคาโดนะครับ มีสมูทตี้อะโวคาโดแล้วก็จะเป็นน้ำนมอะโวคาโดครับ ส่วนภาพผมก็จะเอาประมวลภาพบรรยากาศย้อนหลังนะครับ ในงานกาชาดสวนลุมพินี 68 มาให้ชมกันครับ
ต้องบอกว่าหน้าร้านครับเพื่อนๆ คนแน่นเลยนะครับ <laughs> ที่นี่นะ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่งานกาชาดนะครับเพื่อนๆ วันนี้ที่ผมมาเนี่ยเป็นวันเสาร์นะครับ ก็คือแบบว่า คนก็ แบบแน่นมาก งานหมดวันอาทิตย์ครับ ถ้าใครแบบว่า ดูจากคลิปนี้แล้วเนี่ยสามารถที่จะตามไปที่เพจของ ร้านไขมันดีได้นะครับ คือเขาก็จะมีแบบไปออกบูธออกร้านก็อยู่เรื่อยๆครับ งานแฟร์ใหญ่ๆนี่ทางร้านนี่มีไปแบบหลายที่เลยฮะ
ก็เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆครับไปรู้จักกับเจ้าของร้านกันครับ ก็พูดถึงความเป็นไปเป็นมาของร้านว่ามีที่มาที่ไปยังไงครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนุกนะคะ เป็นเจ้าของร้านไขมันดีอะโวคาโดค่ะ หลักๆของเรานะคะจะเป็นเมนูอะโวคาโดทั้งหมดเลยค่ะ ภายในร้านเป็นอะโวคาโดแปรรูปนะคะ แล้วก็มีทั้งอะโวคาโดปอกผลสดด้วยอะโวคาโดแปรรูปนะคะ จะมีอะโวคาโดปั่น ไอศครีมอะโวคาโดที่เป็น the best ของร้านเลย แล้วก็มีนมอะโวคาโดค่ะ ถ้าเกิดว่าพูดถึงการปรับสูตรเนี่ยเริ่มมาจากการที่แบบเราชอบก่อนว่ารสชาติเนี้ยเราชอบทานแล้วเรารู้สึกว่ามันอร่อยสำหรับเรา เราก็เลยคิดว่าน่าจะอร่อยสำหรับแบบลูกค้าของเราด้วย แล้วก็รับฟังความเห็นของลูกค้าด้วยค่ะ ใช่จริงๆไอติมของเราก็เป็นไอติมอะโวคาโดอยู่แล้วค่ะแล้วเราจะมี3 base base อะโวคาโดนมโอ๊ตเป็นสูตรดั้งเดิมของเราเลย แล้วก็อะโวคาโดน้ำมะพร้าวอะโวคาโดนมแอลมอนด์แล้วก็โปะด้วยอะโวคาโดอีกรอบนึงค่ะ ลูกค้าจะได้ทานอะโวคาโดจุกๆทั้งหมดเลย เน้นๆ ไอศครีมเฉพาะงานกาชาดใช่ไหมคะพี่ ถ้างานกา
แต่ละวันนี้
ถ้าเกิดว่าออกตลาดออฟฟิศอะค่ะ ก็ปริมาณไม่ได้เยอะมากค่ะ แต่ถ้าอย่างออกงานกาชาดอย่างเงี้ยค่ะ มันระยะเวลาค่อนข้างนานหลายวัน ก็ ก่อนหน้านี้เราสต็อกไอติมไปประมาณ2 ตันค่ะ ซึ่งตอนนี้ 2 ตันหมดสต็อกไปแล้วค่ะกำลังผลิตเพิ่มค่ะ ได้แค่ไหนก็คือเอาแค่นั้นเลยค่ะ ตอนนี้ใช่ไอติมของเรานะคะ เริ่มต้น 69 บาทค่ะ มีวาฟเฟิลด้วยวาฟเฟิลจะอยู่ที่ 49 บาท 69 89 มีหลายราคาให้ลูกค้าเลือกค่ะ
ในส่วนของการปลูกอะโวคาโดนี่อยู่ในไซส์ขนาดประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้าโปะอะโวคาโดเริ่มต้นที่ไซส์ M ค่ะ 69 บาทค่ะ ของเรานะคะจะออกออฟฟิศเป็นหลักค่ะลูกค้าอย่างเช่นวันจันทร์เราก็จะออกข้างๆตึกจิวเวลรี่นะคะ วันพฤหัสจะอยู่ที่ละลายซับหรือลูกค้าติดตามหน้าเพจได้ ชื่อเพจร้านไขมันดีอะโวคาโดค่ะ
บางคนอาจจะได้ดูคลิปนี้แล้วอาจจะแบบว่าเหมือนอยากจะทานต่อโปรเจกต์หน้าในงานแฟร์อะไรเงี้ย
อ๋อ ก็มีสมัครที่เกษตรแฟร์ไว้นะคะ แต่รอลุ้นอีกรอบหนึ่งค่ะว่าเราจะได้โซนไหนหรือว่า จะผ่านการคัดเลือกไหมอีกรอบหนึ่ง
ช่วงเดือนไหนได้ฮะ
จะเป็นเดือนสิ้นเดือนมกราค่ะ ต้นเดือนกุมภาค่ะ ฝากด้วยนะคะ ร้านไขมันดีอะโวคาโด ตอนนี้เรามีแฟรนไชส์ด้วยนะคะ มีแฟรนไชส์ที่สาขาชลบุรี แล้วก็แฟรนไชส์ที่สาขาขอนแก่นนะคะ แล้วก็ติดตามพวกเราได้ค่ะที่หน้าเพจร้านไขมันดีอะโวคาโด TikTok เพจหรือ Instagram ได้ทั้งหมดเลยค่ะ
นี่เราให้ดูคนหน้าร้านนะครับเพื่อนๆ ต่อแถวซื้อกันแบบ คนสนใจกันเยอะครับร้านลานไขมันดีนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นไอศครีมนะเพื่อนๆ เขาเริ่มที่โคนเท่าไหร่49 บาทได้ไหมครับ
49 บาท
49แล้วก็จะมีแบบว่าเป็น60ก็จะเป็นถ้วยเล็กเนาะได้
เป็น69จะเป็นถ้วยกลาง
อ๋อถ้วยกลางนะฮะ69นี่มีท็อปปิ้งไหมฮะมีเนาะ69ก็จะมีท็อปปิ้งเป็นอะโวคาโดครับเพื่อนๆ ส่วนในส่วนของไอศครีมเนี่ยคือเขาก็จะเป็นแบบเป็นไอศครีมอะโวคาโดอยู่แล้ว
จ่ายได้เลย ขอบคุณนะคะ สั่งได้เลยนะคะ
น้ำผึ้งไหมพี่75น้ำผึ้งไหม76น้ำผึ้งไหมครับ
สั่งได้นะไม่เอาน้ำผึ้ง
อะโวคาโดนมสด
อันนี้จะเป็น
หวานน้อยหรือหวานปกติ
ไซส์ประมาณ ไซส์ M ได้ครับเพื่อนๆ69 บาทนะครับเนี่ยก็จะมีแบบเป็น มีท็อปปิ้งด้วยอะโวคาโดนะไอศครีมครับแล้วก็ ราดด้วยน้ำผึ้งนะครับแต่ถ้าใครแบบชอบไม่หวานก็สามารถที่จะไม่เอาน้ำผึ้งได้นะ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ หวานน้อย หวานน้อยหรือหวานปกติคะ ลูกค้าเพิ่มท็อปปิ้งด้วยไหมคะ เพิ่ม20 บาท ของลูกค้า85เอ้ย65 บาทค่ะ มีอะโวนมสดกับอะโวมะพร้าวค่ะลูกค้า
ก็จะเป็นแบบโรยด้วยน้ำผึ้งครับเพื่อนๆ
เป็นนมสดหวานน้อยค่ะ
ที่เรามาดู เมนูของไอศครีมนะครับเพื่อนๆที่นี่ก็จะมีเป็นสูตรอะโวคาโดนมข้าวโอ๊ตนะครับ หรือสูตรน้ำมะพร้าวก็มีครับเพื่อนๆหรือจะเป็นนมอัลมอนด์นะครับเพื่อนๆเนี่ย
62นะพี่
อันนี้ก็จะมีเป็นแบบ เป็นวัฟเฟิลนะครับไซส์อยู่ประมาณ49 บาทนะ หรือเป็นไซส์ M ก็จะเป็นเริ่มต้นที่69 บาทก็จะเป็นแบบเป็นถ้วยให้นะครับตัวนี้ก็จะมีท็อปปิ้งเป็นอะโวคาโดด้วยครับ เนี่ยหรือว่าจะเป็นไซส์ L อยู่กันที่89 บาทครับเพื่อนๆอันนี้แบบ จุใจกันเลย หรือจะเป็นไอศครีมอะโวคาโดครับที่เป็นไซส์แบบ XL 159 บาท อันนี้ต้องบอกว่ากินได้ 2-3 ท่านครับแบบใหญ่มากครับเพื่อนๆ นี้ในส่วนของ อะโวคาโดปั่นนะเพื่อนๆตัวนี้เนี่ยเขาจะมีไซส์แบบว่าอะโวคาโดนมสดก็อยู่ประมาณกันที่60 บาทครับเพื่อน แต่ละเมนูเนี่ยมีแบบนมสดน้ำผึ้งอย่างเงี้ยนมสดกล้วยอย่างเงี้ยมีแบบว่ามีหลายรสชาติเลยนะครับ ก็ถ้าเพิ่มท็อปปิ้งเนี่ยเห็นเขียนไว้ว่าบวกอีก20 บาทครับเพื่อนๆเป็นท็อปปิ้งเนื้ออะโวคาโดครับ ก็เริ่มต้นกันที่60 บาทถึง85 บาทครับ <laughs> บางท่านก็แบบราดเยอะราดนิดเดียวนี่ก็บอกทางร้านได้เลยนะครับ
เอาเลยแค่นั้น
นี่ลูกค้าสั่งแบบราดไม่เยอะนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับภาพด้านหลังร้านเนี่ยคือต้องบอกว่าลูกค้าแบบแน่นจริงๆครับเพื่อนๆ แบบสายสุขภาพเยอะ
ขออย่างหนึ่งครับ
ตัวนี้มันอะโวคาโดเนี่ยมันจะเป็นไขมันดีนะที่ผมเคยอ่านมานะ
ไส้เอาพอได้พี่
อันนี้เพื่อนๆครับไซส์ L นะมีแบบโปะท็อปปิ้งเลยเป็นอะโวคาโด
89 บาท
โปะให้แบบ3ด้านเลยนะเพื่อนๆ
เอาหวานน้อย3ขวดเย้เว้ย
ตัวนี้ก็น่าสนใจครับเพื่อนๆอาจจะเป็น นมอะโวคาโดนะเพื่อน มีแบบหวานน้อยหวานไม่มากครับจะมีแบบว่าทั้งอะโวคาโดมีนมแล้วก็น้ำมะพร้าวตัวนี้ ขวดละ35เองครับเพื่อนๆเนี่ยมาดูหน้าตากัน มันมีแบบความหวานแบบว่าความหวานมากหวานน้อยอ่ะ อันนี้มีหวานนะหวานมากหวานน้อยนี่ก็
หวานน้อยไม่หวานน้ำมะพร้าวพี่
มี อ๋อไม่หวานก็มี หวานน้อยแบบไม่หวานก็มีครับเพื่อนๆ
สไป
เขาจะแยกกันนะครับร้านนี้คือถ้าใครแบบสั่ง ออเดอร์สมูทตี้ครับก็จะเป็นอีกฝั่งนี้นะ หรือถ้าใครจะสั่งแบบเป็นไอศครีมก็จะมาสั่งด้านขวานะครับเพื่อนๆ หน้าร้านนี่คนแน่นมากครับเพื่อนๆ
นะคะ เดินอ้อมร้านลูกชิ้นได้เลยนะคะ
อย่าลืมนะครับเพื่อนๆถ้าใครแบบว่า
ออเดอร์ปั่นสั่งได้เลยนะคะ
พลาด จะอยากเห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยสามารถติดตามได้ที่เพจร้านไขมันเลยนะเพื่อนๆ
ข้าวสองน้ำผึ้งไหมครับ
ก็จะดูทางร้านว่าไปออกร้านที่ไหนครับก็จะมีแบบเป็น มันก็จะมีบอกอยู่เรื่อยๆนะว่าไป เปิดที่ไหนนะ สามารถที่จะตามไปแบบว่าไปชิมกันได้ฮะ ถ้าใครแบบชอบแบบจูใจนี่เพื่อน สั่งไซส์ L ไปเลยฮะ
น้ำผึ้งเลย ได้
ไซส์ L นี่ประมาณลูกครึ่งได้ไหม ได้ไหมประมาณลูกครึ่งได้ไหม ไซส์ L จะแบบให้เนื้อเยอะ
ใช่
หวานน้อยหก สวัสดีค่ะ แล้วเป็นไหนดีคะถูก อะโวคาโด
73นะพี่
ในส่วนของด้านหลังเนี่ยคือเจ้าของร้าน ก็ปอกกันอยู่ด้านหลังนะครับปอกกันสดๆเลย
น้ำผึ้งพี่
ที่นี่ก็
ซึ่งอร่อยมาก
จะให้ความสำคัญเรื่องความสะอาดมากเพื่อนๆพ่อค้าก็จะใส่ถุงมือ
ทานได้ที่ดูได้
เรียบร้อยค่ะ
ส่วนมากก็จะเป็นมีแบบคนรับตังค์ต่างหากด้านหน้าคือเขาก็จะเอา
ด้วย
ไม่แรงมากครับ
บัตรคิวมา สั่งเสร็จเราจ่ายตังค์สแกนจ่ายครับ
ประมาณเนื้อเนี่ย 80% เนื้อนมประมาณ 20%
ก็รับบัตรคิวมารับได้เลย
เข้าแถวใช่ไหม
น้ำขวดนี่สั่งได้เลยพี่ จะน้อยกว่าอีกครับผม
เอาให้เอาขวดหนึ่งลองชิมก่อน
ครับผม ใส่ธงไหมพี่
ไม่ต้องค่ะ
สีเขียวเนี่ยพี่
เมนูไหนดีคะ
เอาอะโวคาโดนมสดน้ำผึ้งครับใช้นี่ได้พี่
หวานน้อยหรือหวานปกติคะ ค่ะรบกวนรอคิวด้านหลังร้านเลยนะคะอ้อมร้านลูกชิ้นได้เลย
มีหลอดไหมอะไม่
เมนูปั่นสั่งได้เลยค่ะ
ตอนนี้เหลือรสชาติสองรสชาติเหลือ
หวานน้อยกี่ขวดดีคะ
75พี่
ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของโคนครับเพื่อนๆเขาก็จะมีประมาณ3ไซส์ มีเป็นโคนแล้วก็มีเป็นถ้วยนะ แบบก้อนใหญ่มาก
อ๋อได้ครับไม่ใช่
<laughs> มันก็จะมีเป็นเหมือนไซส์ M กับไซส์ L นะเพื่อนๆ
มูตี้คิวว่างครับ
ปั่นสั่งได้เลยนะคะ
ไอเต็มคิวไม่นานพี่ไอศครีมแป๊บเดียวเลย
<laughs>
ไม่เกิน3 นาทีครับผม ขอบคุณครับพี่ สอนเพิ่มได้
คิวที่ 70ได้แล้วค่ะ
แค่จะแวะ
เดินแบบร้อนๆอย่างนี้นะในงานครับ
59
เท่าไหร่จ๊ะ
นี่ เป็นสมูทตี้นะครับเขาใช้เป็นอะโวคาโดสดนะครับเพื่อนๆ เป็นสมูทตี้อะโวคาโดนะครับ ตัวนี้จะมีโปะอะโวคาโดไหม
แก้วนี้จะไม่เพิ่ม top
อ๋อแต่จะมีก็จะมีแต่มีบางแก้วที่เพิ่ม top ใช่ไหมฮะครับ ก็หลังจากงานกาชาดนี้ก็สามารถที่ติดตามทางเพจร้านไขมันดีได้ครับก็ทางร้านจะไปออกงานที่ไหนก็ติดตามได้ที่เพจนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ ทางเราก็มีคลิปดีๆคลิปใหม่ๆกันอยู่หลายคลิปครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยครับเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะฮะ
เกิดอะไรขึ้นคะ